สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้ก็อัปเดตราคาใหม่ขายด่วนแล้วผมที่ผมบอกว่า คันนี้ไปทำแอร์มาแล้วคือหมายถึงช่างเขาแว็กล้างระบบเติมน้ำยาแอร์เย็นได้อยู่2วันก็แบบว่า ตอนนี้กลับมาไม่เย็นเหมือนเดิมก็คือช่างบอกว่าข้างนอกเนี่ยตรวจสอบหมดทุกอย่างแล้วไม่รั่วสรุป ตู้แอร์รั่วนะครับผมก็ช่างเขาคิวไม่ว่างเลยผมก็ขี้เกียจรถไปทิ้งไว้เพราะว่ามันต้องรื้อทั้งคอนโซลก็เลย ขายลดราคาให้ถูกๆไปเลยแล้วกันนะครับผมคือ 55,000 บาท ก็มีแค่ต้องเอาไปเปลี่ยนตู้แอร์แค่นั้นก็จบรถเครื่องเกียร์ดีหมดทุกอย่างทรงสวยแม็กเมิร์กครบ 55,000 บาทเอาไปทำแอร์อย่างหนึ่งก็ ไม่น่าจะเกิน 2-3 พันนะครับเพราะว่าผมมีตู้แอร์ จากรถอีกคันไปให้ด้วยเป็นตู้แอร์มือสองนะผม ก็จากรถอีกคันไปให้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่าน ก็ BM คันนี้ก็คือสภาพสวยครับผม เคยฝั่งนี้เคยมีโดนชนมานะครับผมแต่ก็ทำสีทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยงามสีที่ไม่สวยก็จะมีจุดเนี้ย กับเนี่ยฝากระโปรงนะครับผม ก็คือแต่ผมขายราคาใหม่อัปเดตเนี่ยคือ 55,000 บาทนะผมมาดูรถจริงได้ที่ปทุมเลยนะครับผมก็ถือว่าถูกมากเพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะฟิล์มรอบคันแล้วก็ล้อแม็กขอบ17ยางนี่ดอกหนามากถึงปีเก่าแต่ดอกหนาเครื่องเกียร์นี่แน่นมากอ่ะช่วงล่างไม่มีเสียงดังนะช่วงล่างแน่น นะผมก็จะมี ล้อขูดซุ้มบ้างนะผมสไตล์รถโหลด นะครับผมแต่ก็ทรงดีคืออย่างอัปเดตล่าสุดก็คือขาย 55,000 แล้ว นะครับผมมันจะขูดฝั่งนี้แหละล้อนะครับผม เดี๋ยวไปดูภายในนะครับผมภายในก็สวยงามนะครับผม อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้คอนโซลสวยพวงมาลัยมีลอกบ้าง หัวเกียร์เนี่ยเนียนนะครับผมเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมหลังคาสวยงามไฟติดทุกจุด กระจกขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับผมแต่ข้างเบาะหลังเนี่ยมีขาด เดี๋ยวรอยมันโฟกัสไปตรงนะครับผมเบาะหลังเนี่ยมีขาดนะผมแล้วก็ สกปรก นะครับผมแล้วก็เนี่ยติดฟิล์มรอบคันก็อย่างที่ผมบอกว่าขาย 55,000 บาทนะผมก็ค่อนข้างที่จะ ถูกแล้วแหละเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ ขาหน้าเดิมไม่มีชนเดี๋ยวให้ดู นี่ครับผม ก็นี่ติดแก๊ส LPG หัวฉีดใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันแล้วก็ ค่อนข้างประหยัดนะผมถ้าเทียบกับ เบนซ์ 124 ที่ผมเคยใช้เนี่ยไอ้ 220e เนี่ยเครื่อง 2,200 คันนี้เครื่อง 1,800 ประหยัดมากแก๊สค่อนข้างประหยัดนะผม แล้วก็เครื่องวางใหม่บล็อกเดิมลงเล่มเรียบร้อยให้สังเกตนะผมเป็นเครื่องนำเข้าเพราะว่า ดูดิไม่มีรอยแกะน็อตนะครับซีลเซิร์นทุกอย่างเนียนหมดเครื่องแห้งนะครับผมคือเครื่องดีนะผมสตาร์ทให้ดูนะครับ เนี่ยท่อล้างมาขาวๆเลยครับข้างนอกเนี่ยไม่รั่วสรุปช่างก็บอกว่ารั่วที่ตู้แอร์ ตู้แอร์เนี่ยราคาไม่แพงครับ1,000 กว่าบาทแต่ประเด็นคือค่าช่างอ่ะ2,000ร้านที่ผมติดต่อเขาไว้เนี่ยเขาคิด 2,000 รวมค่าทำน้ำยาท่าแว็กนะ คือมันต้องถอดคอนโซลเนี่ยพวงมาลัยถอดออกหมดเลยนะผมใครเคยเปลี่ยนตู้แอร์จะรู้ มันถอดเยอะนะครับผมก็เข้าใจช่างเขานะครับ ก็ ร้านที่ผมคุยเนี่ย 2,000 ก็จริงแต่ว่าเขาทำพวกรถบัสด้วยแล้วเขาไม่ว่างช่วงนี้ผมก็เลยขี้เกียจรถไปทิ้งไว้ใครที่ซื้อแล้วจะเอาไปทำต่อรถคันนี้ใช้งานได้ดีหมดยกเว้นแอร์นี่แหละ แอร์ต้องไปเปลี่ยนตู้เดี๋ยวผมสตาร์ทดูครับ นี่บิด on นี่สตาร์ทแล้วครับผมสตาร์ทน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนเป็นแก๊สอัตโนมัติ นี่ครับเครื่องหมุนแล้วท่าน สายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนมาใหม่ คือเครื่องคันนี้วางใหม่อะทำมาดีมากนะเครื่องนิ่งมาก ให้ดูภาพรวม ครับผมก็มีประมาณนี้ทุกท่านใครสนใจBMW นะ E36 คันนี้ก็ 55,000 บาทขายถูกไปเลยลดไปเท่าไหร่วะเนี่ย จาก 69,000 ลดไปเท่าไหร่ลดไป 14,000 ครับผมก็เป็นรถที่ดีมากขับได้ทั่วประเทศมาลองขับดูได้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน มีแค่แอร์ไม่เย็นตอนนี้แต่คอมแอร์ทำงานเลยครับผมกำลังคอมอัดปกติเลยตู้รั่ว มีผุตรงชายล่าง บ้างนะครับผมสองฝั่ง มีแค่นี้ทุกท่านก็ใครสนใจโทรมาได้ผมกระจกข้างเนี่ยเจ้าของเดิมใส่มามันคนละสีกันนะถ้าดูไกลๆมองไม่ออกแต่ว่า ถ้าตั้งใจสังเกตเนี่ยมันจะรู้ว่าคนละสีกัน กระจกเดิมคงจะแตกนะครับผมก็ใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊ส เนียนๆนะครับผมก็ใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากทุกท่านสวัสดีครับ